สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ รถครอบครัวมือสองมีนบุรีนะคะ อยู่กับน้องจ๊ะจ๋าที่เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย 68 ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีนะคะ คนรักครอบครัวห้ามพลาดเลยนะคะ คลิปนี้เป็นรถที่สภาพสวยแล้วไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ ราคาสามารถจับต้องได้ด้วยนะคะ เป็นรถ SUV ที่ราคาไม่ถึงล้าน ไมล์แค่ 30,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ใครสนใจใครตามหาและรอคอยอยู่อยากได้รถสวยๆ ราคาดีๆ ฟรีดาวน์ได้ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.59 นะคะ คลิปนี้มีคำตอบเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดค่าตัวและความสวยงามของรถคันนี้กันเลยค่ะ ตามมาเลย นี่คือสภาพของไมล์นะคะ เป็นไมล์แท้ไม่มีเขี่ยไมล์แน่นอน ไมล์อยู่ที่ 38,702 กิโลเมตรค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาอยู่ด้วยกันเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับเจ้า I SuZu D-Max Mu-X ปี 2018 คันนี้นะคะได้มาพร้อมกับตัว 3.0 Iconic นะคะ ขับ 2 คันนี้เป็นเชื้อเพลิงดีเซลได้สีขาวมุกจากโรงงานเกียร์ออโต้นะคะ ราคาค่าตัวน้องอยู่ที่ 889,000 บาทเท่านั้นสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์สามารถเอาดอกเบี้ยไปเลยเริ่มต้น 2.59 ตลอดอายุสัญญานะคะ รถคันนี้นะคะ สภาพเดิมโครงสร้างเดิมนะคะ สวยๆทั้งคันน็อตไม่ขยับนะคะ ราคาก็สามารถจับต้องได้ทุกอาชีพซื้อได้หมดเลยนะคะ ใครสนใจเป็นสาวก Isuzu D-Max แล้วก็ชื่นชอบในความเป็นคลาสสิกแล้วความสีขาวมุกนะคะ สภาพเดิมโรงงานทั้งคันแน่นอนนะคะ คุณลูกค้านะคะที่มองอยู่นะคะ อย่าเพิ่งเลื่อมผ่านไปไหนนะคะ คุณลูกค้าจะได้อะไรบ้างนะคะ ความคุ้มค่ากับคันนี้เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ไฟตัวนี้นะคะ ได้ไฟ Daytime Running นะคะ ไฟใสๆนะคะ ไฟตัดหมอก เป็นตัวโฉมปี 2018 มาพร้อมสเกิร์ตด้านหน้ารอบคัน สภาพสวยๆ กระจังหน้าสวยเดิมๆ ใหม่ๆ กริบๆ ได้ทะเบียนนำหน้าด้วยเลข 9 นะคะ 9 กไก่นหนู 8224 ทะเบียนสวยมาก แล้วก็บอกไว้ก่อนว่ารถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆ ร้อนๆ ด้วยนะคะ FC คนไหนที่ยังตามหารถสภาพดีๆ ไว้ใช้งานสภาพน้องป้ายแดง และที่สำคัญไมล์วิ่งไปเพียง 38,000 กิโลเมตรนะคะ รถปี 2018 วิ่งไปเพียง 30,000 นะคะ ถือว่าน่าคุ้มค่า น่าใช้งาน น่าตัดสินใจเช่าซื้อจริงๆ แล้วที่สำคัญนะคะ รถของเราทุกคันที่บริษัทเพชรยนต์วารันตีนะคะ คุณภาพแล้วก็โครงสร้างบอดี้รถนะคะ เดิมทั้งคันแน่นอน คุณลูกค้าไม่ต้องกลัวย้อมแมวขายนะคะ ความสวยความเดิมนะคะ ตัวสเกิร์ตนะคะ ด้านหน้านะคะ เป็นกรอบโครเมียมของไฟ ตัดหมอกนะคะ มาพร้อมสเกิร์ตนะคะ ตกแต่งด้วยสีเทานะคะ ตัดกับสีเงินเมทัลลิกแล้วก็สีขาวตัวรถนะคะ รวมไปถึงตัวซุ้มล้อนะคะ เป็นซุ้มล้อติดตั้งมาจากโรงงาน สังเกตว่าซุ้มล้อนี้จะไม่มีรอยถอดเลยนะคะ รอยเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยแกะเลยนะคะน็อตทุกตัวไม่มีขยับรวมไปถึงโช้คด้านล่างด้วยนะคะ ในส่วนของตัวยางและล้อแม็กนะคะ มาพร้อมแม็กสี two-tone นะคะ สีรมดำนะคะ ตัดกับสีเงินเมทัลลิกนะคะแม็กนะคะลายสปอร์ตแล้วได้อีซูซุนะคะ ดุมตรงกลางโลโก้นี้นะคะ ส่วนตัวยางนั้นนะคะ มาพร้อมยางปี 2018 ซึ่งยางนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวรถเลยนะคะ ออกจากป้ายแดงคงจะเป็นเส้นนี้เลยนะคะ ทั้ง4เส้น เจ้าของรถเจ้าของเดิมนะคะ ดูแลรักษาดีนะคะ สภาพรถไม่ช้ำเลยนะคะ สภาพรถที่น้องจ๊ะจ๋ารีวิวนี้คือไม่ช้ำเลยนะคะ สวยจริงๆนะคะ รับรองถ้าคุณลูกค้าจัดไฟแนนซ์ผ่านหรือจะซื้อสดนะคะ น้องจ๊ะจ๋าจะมีการสปาให้คุณลูกค้าอีกหนึ่งรอบนะคะ เน้นย้ำว่ารถคันนี้เดิมโครงสร้างเดิมนะคะอะไหล่แท้ศูนย์โรงงานทุกอย่างนะคะอะไหล่แท้ศูนย์โรงงานทุกอย่างนะคะ ส่วนตัวกระจกนะคะ ตัวนี้ได้เป็นพับกระจกอัตโนมัติไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะคะ ตัวกระจกนะคะ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถ ซึ่งเป็นสีขาวมุกนั่นเอง ขนาดฟิล์มนะคะ 60 รอบคันติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้รอยขี้นกนะคะที่ใส่มายังไม่ได้เช็ดต้องขออภัยนะคะ รีวิวเรียวๆให้ดูเลยนะคะ ในส่วนของกันสาดติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ พร้อมโลโก้ MU-X สวยๆเลยนะคะ อันนี้คือคุณลูกค้าคนไหนหรือคุณลูกค้าท่านใดนะคะ อยากได้ความคุ้มค่าความเดิมๆของรถ I SuZu Mu-X นะคะ น้องจ๊ะจ๋ายินดีที่จะนำเสนอแล้วก็จะ present ให้คุณลูกค้าเลยนะคะ ราคา 889,000 บาทนะคะ ความคุ้มค่ายังไงก็คุ้มแน่ๆนะคะ คุ้มแน่นอนโดยเฉพาะดอกเบี้ยก็เริ่มต้นแค่ 2.59 เท่านั้นนะคะ ตัวด้านข้างขอบประตูนะคะเขาจะติดปีกมาให้ด้วยนะคะ สวยๆเลยนะคะ แล้วก็ตัดด้วยตัวโครเมียมนะคะ อันนี้เป็นของ standard โรงงานด้วยนะคะ คุณลูกค้าได้ไปเลยนะคะ พร้อมกับตัวรถนะคะ คือได้ไปก็ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วให้เสียตังค์นะคะ นี่นะคะ คิ้วซุ้มล้อนะคะ เป็นสีเทานะคะ สังเกตเลยนะคะ ไม่มีรอยถอดเลย สนิทเหมือนเดิมนะคะ แนบกันเหมือนเดิมนะคะน็อตด้านล่างไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอด ใต้คัสซีใหม่ๆสวยๆเดิมๆเงาๆวับเลยนะคะ เพราะว่ารถค่อนข้างจะไม่ค่อยได้ใช้งาน มาพร้อมกับตัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดเลยสีแต้มมาจากโรงงานยังอยู่นะคะ ทุกอย่างเลยนะคะ เดิมทั้งหมดเลยนะคะ ดอกยางก็ยังสามารถใช้งานได้อีกยาวๆอยู่นะคะ คุณลูกค้านะคะแล้วก็ในส่วนตัวของล้อแม็กนะคะ ทั้ง4ล้อจะสภาพใหม่กริบแบบนี้เลย จะไม่มีรอยขูดรอยแตกรอยร้าวเลยนะคะ นี่คือคุณภาพของรถเกรด A รถเกรดพรีเมียมนะคะ เราคัดแล้วคัดอีกก่อนจะนำเข้ามาให้คุณลูกค้าได้ชมแล้วก็ได้เลือกซื้อนะคะ ตัดสินใจในการจะซื้อรถมือ2 1คันนะคะ อยากได้ความคุ้มค่าตรงนี้น้องจ๊ะจ๋าส่งมอบแล้วก็เสิร์ฟให้คุณลูกค้าแน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะคะของไฟท้ายนะคะ ตัวนี้เป็นไฟท้ายเดิมๆนะคะ ไฟท้ายแท้ของโรงงานนะคะ ไม่มีรอยถอดไม่มีรอยแกะของอะไรเลยแต่อย่างใดนะคะ เน้นความเดิม เน้นความสวยนะคะ จากโรงงานมายังไงแล้วให้ไปอย่างนั้น แล้วก็ส่วนด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายก็ติดสเกิร์ตมาให้ด้วยนะคะสีเทานะคะตัดกับสีขาวนะคะมีท่อหลอกให้ด้วยนะคะ2ท่อนะคะคุณลูกค้าได้เซ็นเซอร์ถอยด้วยนะคะคันนี้มีเซ็นเซอร์ถอยให้คุณลูกค้านะคะพร้อมโลโก้ Isuzu นะคะ คำว่า Mu-X ฝั่งขวา กระจกไล่ฝ้านะคะก้านปัดน้ำฝน ดวงไฟตาที่3นะคะสปอยเลอร์สวยๆนะคะเดี๋ยวมองมุมกว้างนิดนึงนะคะ สภาพสวยมากนะคะคุ้มค่ามากเลยคันนี้ใครอยากได้ Isuzu Mu-X นะคะคุณสามารถเป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้นะคะทั่วประเทศเลยใครที่ชมคลิปนี้กับน้องจ๊ะจ๋าอยู่เป็นเจ้าของได้ทั่วประเทศนะคะส่วน ฝาท้ายนะคะประตูนะคะอันนี้ยังไม่ได้เป็นไฟฟ้านะคะยังเป็นระบบแมนนวลอยู่เนาะ แต่ความเดิมได้ไปแน่นอนนะคะน็อต ไม่มีขยับไม่มีถอดนะคะคุณลูกค้า ส่วนมากเลยนะคะคนที่ชื่นชอบนะคะก็คือคนที่ มีครอบครัวใหญ่นะคะชอบเดินทางไกลไปไหนมาไหนทั้งครอบครัวขับขี่สะดวกสบายกว้างขวางไม่มีแออัดแล้วก็รถค่อนข้างสูงนะคะเดินทางไกลมองเห็นทัศนวิสัยในการเดินทางนะคะค่อนข้างจะชัดเจนสะดวกสบายแล้วขับนิ่มมากๆนะคะนี่คือภายในน้องจ๊ะจ๋าแผนกล้องจากด้านหลังเบาะแถวที่3พับไว้อยู่นะคะและฟังก์ชันข้างในให้อะไรบ้างนะคะก็จะมีกล่องนะคะเก็บสัมภาระให้สังเกตจากรอยกล่องเก็บสัมภาระนะคะไม่มีรอยชำรุดไม่มีรอยแตกไม่มีรอยช้ำเลยรถไม่ช้ำจริงๆนะคะคุณลูกค้าได้ความคุ้มแน่นอนนะคะถุงเครื่องมือแม่แรงอยู่ครบทั้งหมดเลยFC คนไหนเห็นคลิปน้องจ๊ะจ๋าคลิปนี้แล้วนะคะอยากได้รถสภาพสวยๆไว้ใช้งานนะคะก็คุยกับน้องจ๊ะจ๋าได้ อันที่น้องจ๊ะจ๋าถือกล้องมือนึงนะคะแล้วก็รีวิวขออภัยด้วยเดี๋ยวน้องจ๋าจะพับเบาะให้ดูนะคะแต่ตรงนี้นะคะที่พับเบาะแถวที่3เก็บไว้ก็คือสามารถเก็บสัมภาระได้เยอะไปอีกนะคะแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำนะคะช่องวางสัมภาระให้ด้วยนะคะทำสำหรับเบาะแถวที่3นะคะทั้งสองฝั่งเลยอันนี้ก็วางแก้วน้ำได้นะคะเหมาะกับรถครอบครัวเหมาะสำหรับรถเดินทางไกลนะคะไปไหนยกครอบครัวไปไหนทั้งครอบครัวอบอุ่นอบอุ่นนะคะทั้งคุณพ่อทั้งคุณแม่ทั้งคุณลูกเลยนะคะ ความสวยความเดิมนะคะของน็อตน้องจ๋าให้ดูไปแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะไปดูนะคะห้องผู้โดยสารภายในนะคะเดี๋ยวน้องจ๋า พับเบาะขึ้นให้ดูนะคะ ความสวยนะคะมองเลยนะคะสีนะคะขนาดมุม45องศาสีจะเสมอกันทั้งหมดเลยนะคะตัวรถนะคะสีจะเสมอกันทั้งหมดนะคะส่วนหลังคานะคะติดนะคะหลังคามาให้ด้วยนะคะแคลรี่บอยนะคะคารี่บอยนะคะคือเอาไว้เก็บสัมภาระนะคะขนของที่หลังคาได้เลยตัวนี้คุณลูกค้านะคะติดตั้งไปเลยนะคะถือว่าเป็นความคุ้มค่าที่ลูกค้าได้ไปพร้อมกับตัวรถคุณลูกค้าไม่ต้องไปเสียเงินทำเพิ่มเติมแล้วหรือบอกว่าลูกค้าท่านไหนบอกว่าไม่ชอบถอดออกแล้วเก็บไว้ได้ไหมสามารถทำได้เป็นความต้องการของคุณลูกค้านะคะน้องก็จะไม่ขัดใจแน่นอน ส่วนประตูนะคะจะเป็นปุ่ม Smart Entry นะคะ เรามีกุญแจในตัวนะคะ เราสามารถกดปุ่มแล้วเปิดได้เลย มาดูฟังก์ชันภายในตัวนี้เขาให้อะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยน้องจ๊ะจ๋าจะให้เห็นสภาพเดิมแล้วกันเนาะให้เห็นความช้ำความสวยๆว่ารถนะคะ สภาพมาแบบนี้จริง ๆนะคะ เดี๋ยวมีการสปาให้อีกรอบนึงแน่นอนก่อนส่งมอบ แผงประตูอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ สภาพรถไม่ช้ำสะอาดสะอ้านใหม่สวยอยู่เลยนะคะ ทั้งหมดทั้งแผงประตูนะคะ ตัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดนะคะ รอยสีเม็ดอาร์คต่างๆ อยู่ครบไม่มีรอยพ่นสี ไม่มีรอยโป๊สี โลโก้ number code ของกระจกยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ส่วนตัวเบาะนะคะ ตัวนี้ได้เบาะปรับไฟฟ้า 6 ทิศทางนะคะ ฝั่งคนขับเนาะและเบาะสีดำนะคะ standard ของโรงงานเลยนะคะนี่คือความคุ้มค่าที่คุณลูกค้าจะได้ไปกับตัวรถคันนี้ แล้วก็ความสวยความใหม่ ความไม่ช้ำความที่เจ้าของเดิมดูแลรักษาดี แล้วที่สำคัญรถคันนี้ใช้งานมือเดียว พวงมาลัยนะคะเป็น multifunction นะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ ยังไม่มี push control นะคะ ยังไม่มี paddle shift นะคะ แล้วก็ พับอัตโนมัติไฟฟ้ามีโหมดการเลื่อนไถลนะคะ มีโหมด auto stop นะคะ แล้วก็ปรับไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ ตรงนี้ ส่วนคอนโซลตรงกลางนะคะ คุณลูกค้าคอนโซลตรงกลางนะคะ เป็นจอหน้าเวเป็นจอ navigator นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่อง 3.0 นะคะ iConnect เนาะ ก็ได้นะคะ มองกล้องถอยหลังได้นะคะ มี SD card ให้ แอร์อัตโนมัติค่ะ แล้วมาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะคะ นะด้านข้างนะคะ นั่งกว้างมากเลยนะคะ เบาะข้างคนขับไม่ทราบว่าแทบจะไม่มีคนนั่งด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าสภาพรถไม่ช้ำเลยนะคะ ภายในนะคะ headroom ใหม่นะคะ สวยๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของประตูที่ 2 ประตูที่ 2 ก็เหมือนกันนะคะ สภาพใหม่หมดเลยนะคะน็อตให้ดูไม่มีรอยถอดนะคะ รอยสีแต้ม mark ของที่ฝั่งปิดประตูนะคะ ยังอยู่ที่เดิมนะคะ เบาะใหม่ๆ สวยๆดำเงา นุ่ม สะดวกสบาย เบาะแถวนี้สามารถพับเก็บได้เหมือนกันนะคะ ห้องตรงกลางนะคะ มีหน้าจอนี้ให้ด้วยนะคะ มีจอนี้นะคะ ให้ คอนโซลสวยๆนะคะ มีแอร์ให้นะคะหลายตำแหน่งมากเลย อันนี้คือภายในนะคะ แล้วก็ได้พรมกระดุมนะคะ สีดำนะคะ ตัวนี้ให้ไปพร้อมเลยนะคะ ตรงนี้อ่ะแล้วก็ด้านข้างก็ด้านตรงกลางมีไฟนะคะ ชาร์จไฟบ้านด้วยนะคะ โอ้โห แทบจะไม่ได้เปิดใช้งานเลยนะคะ ยังแน่นๆอยู่เลย มีเสียบสาย USB ได้นะคะ ตรงนี้ นะคะ ถึง 2 จุด ตอบโจทย์การใช้งานสำหรับคนรักครอบครัวแน่นอนนะคะสำหรับรถคันนี้ เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพับเบาะที่ 3 ให้ดูนะคะ น้องจ๊ะจ๋าได้พับเบาะแถวที่ 3 ให้แล้วนะคะ โอ้โห ดูใหม่มากนะคะ สังเกตเลยนะคะ คุณลูกค้าเบาะแถวที่ 3 นะคะ ที่พับไว้นะคะ เมื่อกี้แทบไม่มีรอยใช้งานเลยนะคะ เพราะว่าสภาพเบาะใหม่มากนะคะ เนียนกริบใหม่ๆเลยนะคะ อันนี้คือแทบจะไม่มีรอยใช้งานจริงๆนะคะสำหรับเบาะแถวที่ 3 นี่คือถือว่าเป็นรถที่ใช้งานน้อยนะคะ มากๆ แล้วก็สภาพรถไม่ช้ำของจริงเลยนะคะ ไม่ช้ำของจริง ในส่วนตัวของเบาะแถวกลางนะคะ ถ้าเราพับไว้นะคะ แล้วเราเปิดเพื่อจะให้บุคคลนะคะ ที่จะไปนั่งแถวที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ขึ้นง่ายนะคะ กว้างขึ้นง่าย พับง่ายด้วยนะคะ เวลาเอาลงแค่กดลงปุ๊บ นะคะ ลงล็อกแล้วกดล็อก นะคะ พับได้เลยประมาณนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปมองมุมจากด้านหน้านะคะ แล้วก็แพนนะคะให้ดูนะคะ ไปถึงด้านหลังเลยนะคะอ่ะ อันนี้นะคะคือสภาพนะคะเบาะ กว้างมากนะคะกว้างๆจริงๆเลยนะคะรถคันนี้นั่ง 4-5 คนนะคะ 6 คนนะคะ 7 รวมคนขับนะคะ รถไม่แคบเลยนะคะสมกับเป็นรถครอบครัว แล้วเป็นรุ่นที่ขายดีอันดับต้นๆของบริษัทเพชรยนต์เหมือนกันนะคะสำหรับ I SuZu Mu-X ของเรานะคะ ราคาดีนะคะ ราคาเพียง 889,000 บาท ความคุ้มค่าหนึ่งเลยเรื่องดอกเบี้ยนะคะ ก็ได้ไปเริ่มต้น 2.59 แล้วที่สำคัญไมล์คันนี้ เป็นไมล์แท้แล้วได้ไมล์แค่ 38,000 กิโลเมตรนะคะ คุณลูกค้าเห็นแล้วนะคะ สนใจลองสอบถามรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์หรือจะซื้อสดกับน้องจ๊ะจ๋าช่องทางเบอร์โทรนะคะ เบอร์มือถือส่วนตัวโทรมาได้เลยนะคะ รอ standby คุณลูกค้านะคะ แล้วมีคำตอบให้คุณลูกค้าทุกคำถามนะคะ warranty ก่อนนะคะ ว่ารถคันนี้นะคะ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะคะ แล้วรถใช้มือเดียวป้ายแดงมือเดียวด้วยนี่ค่ะใครเห็นนะคะว่าคนรถคันนี้นะคะ คุ้มค่าแล้วตอบโจทย์สีถูกใจทะเบียนถูกโฉลกนะคะ โทรหาน้องจ๊ะจ๋าที่เพชรยนต์คุณลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะอยู่ จุดไหนของประเทศไทยนะคะ หรือจะอยู่ในกรุงเทพน้องจ๊ะจ๋ามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้นะคะ ตรงนี้ให้น้องจ๊ะจ๋าได้ช่วยเหลือและดูแลและ support บริการลูกค้าเดี๋ยวเราไปชมเครื่องยนต์กันนะคะ ว่าสภาพเครื่องยนต์จะใหม่ขนาดไหนเพราะว่าไมล์วิ่งน้อยมากนะคะ มาชมสภาพเครื่องยนต์กันเลยนะคะ เครื่องยนต์ใช้ 38,000 กิโลเมตร เครื่อง 3.0 ดีเซลนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ คานด้านหน้านะคะ จะไม่มีรอยถอดนะคะ ไม่มีรอยแกะดูชัดๆเลยนะคะ น้องจ๊ะจ๋าไม่โกหกหลอกลวงคุณลูกค้าและผู้บริโภคแน่นอนนะคะน็อตคานยึดหม้อน้ำนะคะ ไม่มีรอยถอด รอยขีดแต้มมาร์กยังอยู่จุดเดิมจากโรงงาน อันนี้คือสภาพโครงสร้างเดิมจริงๆนะคะ 1,000,000%นะคะ แผ่นเพจอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบแม้กระทั่งพลาสติกยังไม่ได้แกะออกเลย นี่คือความเดิมนะคะ ที่น้องจ๊ะจ๋าพยายามสื่อสาร แล้วก็ present นะคะนำเสนอนะคะ ความสวยความสดใหม่ ความเดิมนะคะ ความคุ้มค่า คุ้มราคาให้กับคุณลูกค้า เครื่องยนต์แห้งไม่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่อง เครื่องยนต์เดิมๆของเดิมโรงงานอะไรแท้อะไรศูนย์ทุกอย่าง เพราะว่ารถไม่เคยมีการแกะไม่เคยมีการถอดน็อตไม่มีขยับแน่นอน ตรงนี้นะคะให้คุณลูกค้าดูพร้อมๆกันที่น้องจ๊ะจ๋า present ไปเลยนะคะ เอาละนะคะ เครื่อง 3.0 นะคะ เครื่องยนต์ดีๆแบบนี้นะคะ ใครชอบขับทางไกลสวยๆนะคะ ขับเดินทางสะดวกสบายและตอบโจทย์นะคะ การ ขับขี่นะคะความคุ้มค่าความอบอุ่นในครอบครัวนะคะข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจนะคะ อาชีพค้าขายอาชีพอิสระก็สามารถเป็นเจ้าของรถ MU-X ได้นะคะ ทุกอาชีพสามารถนะคะเป็นเจ้าของรถ SUV นะคะเป็น MU-X หรือจะเป็นรุ่นอื่นๆนะคะในที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ขอเพียงรายได้เป็น 2 เท่าของค่างวดนะคะคันนี้ผ่อนเริ่มต้น 17,000 บาทเท่านั้นในกรณีลูกค้าออกรถฟรีดาวน์นะคะ ถ้าคุณลูกค้าอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษแบบนี้นะคะ เริ่มต้น 2.59 ตลอดอายุสัญญาก็ขึ้นอยู่กับเครดิตของคุณลูกค้านะคะลองปรึกษาน้องจ๊ะจ๋าก่อน เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ได้เห็นความสวยๆรถงามๆนะคะ น้องจ๊ะจ๋ารีวิวให้ดูทุกวันแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้น้องจ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อนกับเจ้า I SuZu Mu-X คันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ